สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีข้อมูลข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นข่าวสารสาระเกี่ยวกับการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารแบบไหนจะไวกว่ากันนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากรัฐบาลเปิดลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยช่องการรับเงินมีอยู่สองช่องนะครับคือบัญชีพร้อมเพย์ของธนาคารที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนและบัญชีธนาคารใดก็ได้ที่ชื่อและนามสกุลของเจ้าของบัญชีตรงกับชื่อและนามสกุลที่นำมาลงทะเบียนนะครับท่านผู้ชมครับก่อนมีคำถามตามมาว่าระหว่างช่องทางรับเงินโดยพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารแบบไหนจะได้รับเงินเร็วกว่ากันโดยเรื่องนี้หากเลือกรับเงินผ่านระบบพร้อมเพย์จะได้รับสิทธิ์ไวกว่าบัญชีธนาคารเพราะภาครัฐตรวจสอบสิทธิ์พร้อมเพย์ได้ไวกว่าสรุปแล้วนะครับก็คือระบบพร้อมเพย์นะครับจะได้รับเงินไวกว่านะครับเพราะว่าภาครัฐสามารถตรวจสอบสิทธิ์พร้อมเพย์ได้ไวกว่าบัญชีธนาคารนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับการลงทะเบียนพร้อมเพย์และบัญชีธนาคารสิ่งสำคัญท่านผู้ชมต้องกรอกข้อมูลให้ตรงและครบถ้วนหากได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินตามรอบไม่ล่าช้านะครับและผู้ที่ลงทะเบียนถูกต้องครบถ้วนก็มีสิทธิ์ก่อนในการรับเงินนะครับท่านผู้ชมครับถึงอย่างไรก็รอตามรอบนะครับใครที่รอการตรวจสิทธิ์นะครับก็ใจเย็นๆรอนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ